คุณใช่คนที่เขาตามหาและอยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันหรือไม่นะคะ ในสายตาของเขาเนี่ยเขาได้เคยคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวอนาคตระหว่างคุณกับเขาเอาไว้บ้างหรือไม่ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองให้ไพ่มาเจาะลึกล้วงจิตใจของเขากันค่ะ คุณใช่คนที่เขาตามหาและอยากจะฝากฝังชีวิตเอาไว้ด้วยหรือเปล่า เขากำลังคิดและรู้สึกอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้กันแน่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอด้วยนะคะ ท่านใดก็ตามที่เปิดมาเจอคลิปของเราเป็นครั้งแรก ฝากทุกท่านกดติดตามกดถูกใจค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะลองมาเจาะลึกกันนะคะ ใครบางคนที่คุณอาจจะกำลังรู้สึกนึกถึงเป็นคนแรกเลยที่ได้เปิดมาเจอคลิปนี้ ในหัวของเขามีความคิดอยากมีคุณอยู่ในชีวิตมากแค่ไหน เราใช่คนที่เขาตามหาหรือไม่ค่ะสำหรับใครที่จะฟังคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะ และสามารถคอมเมนต์เป็นค่าครูให้กันได้นะคะ มาดูกันนะ ในหัวของเขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของคุณกันบ้างเนาะ เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มาดูกัน ใบแรก The Moon ใบที่สองได้พลังงานของสองเหรียญ ใบที่สามได้พลังงานของสี่ไม้เท้า และใบที่สี่ได้พลังงานของแปดไม้เท้า จากพลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ Two of the Pentacles สี่ไม้เท้าและแปดไม้ แม่หมอว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาคิดเอาไว้อยู่ในใจเหมือนกัน อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เรากับเขาอาจจะกำลังเรียนรู้หรือเปิดใจกันอยู่ บางคนอาจจะเป็นเรื่องราวโมเมนต์ความสัมพันธ์ที่คุณกับเขาอาจจะยังอยู่ในความรักนะคะ ที่อาจจะยังไม่ชัดเจน เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขาจะต้องเรียนรู้ในการเปิดใจ ในการสร้างปฏิสัมพันธ์ ในการเปิดใจพูดคุยซึ่งกันและกัน แม่หมอรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ในหัวเหมือนกัน ว่าเขาต้องการอยากจะสร้างอนาคต หรือเขามองเห็นว่าในอนาคตของเขานั้นอาจจะมีตัวตนของคุณเป็นส่วนประกอบอยู่ในบ้านหลังเดียวกัน อยู่ในพื้นที่เดียวกัน แต่เรื่องนี้ตัวของเขาอาจจะจำเป็นขอเวลาในการที่เรากับเขาจะได้รู้จักกันให้มากขึ้น และลึกซึ้งมากกว่านี้ซะก่อนนะคะ ในหัวของเขาคิดเรื่องนี้กับคุณเช่นกัน และเขามองว่าเขาต้องการให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานั้นดำเนินหน้าต่อไปยาวๆ แล้วจะมีโอกาสที่เรื่องราวนี้จะเป็นไปได้ค่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ คุณลูกดวงเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาจริงๆแล้วหรือยัง หรือว่าเราอาจจะยังไม่ตอบโจทย์เขาเลย ในสายตาเขาเราดูเป็นคนยังไงนะคะ มาดูกันเนาะ สามดาบ สี่เหรียญ สามไม้เท้า และได้ Energy ของ Queen of Wands สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะ คนคนนี้นะ คนรักของคุณ รวมไปถึงอาจจะเป็นพลังงานของตัวของคุณเองก็ได้หรือสลับกันนะคะ มองว่าตัวของคุณอาจจะเคย เอ่อ ตัวของเขานะคะ อาจจะเคยเจอเรื่องราวของการผิดหวังเสียใจมาก่อนในเรื่องราวของความรักนะคะ ทำให้เจ้าตัวเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆ ไม่มั่นใจ จะรักใครหรือชอบใคร อาจจะมีความรู้สึกของความกังวล อาจจะมีความรู้สึกของความไม่มั่นใจ ดังนั้นจาก energy นี้และจากพลังงานความรักที่มีให้กับคุณ สำหรับแม่หมอมองว่าเจ้าตัว มีความรู้สึกชอบคุณ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาหลุดพ้นออกมาจากความเจ็บปวดเดิมๆ จากสิ่งเดิมๆ ความรู้สึกที่ไม่มั่นใจ ตัวของคุณเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มนะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความกระตือรือร้นสูง คุณลูกดวงเป็นคนพูดจริงทำจริง คุณลูกดวงเป็นคนมีความปรารถนาอันแรงกล้านะคะ และตัวของคนนั้นเป็นคนที่สู้ไม่ถอยด้วย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณ อ่ากำลังมี passion กับอะไร คุณจะเป็นคนที่ลุยเต็มที่ และจากพลังงานนี้แม่หมอรู้สึกว่าเขารู้สึกการมีคุณเข้ามา มาทำให้เขาหลุดพ้นออกจากเรื่องราวของความเสียใจ ออกจากปมอะไรบางอย่างในอดีต และความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขามีเป้าหมายและมีการวางแผนที่อยากจะมีความรักอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ สำหรับเขาคุณเป็นคนที่ใช่ในเรื่องอะไร มาดูกันนะ สำหรับเขาเราเป็นคนที่ใช่ในเรื่องไหนเหรอ Page of Swords ได้พลังงานของ Knight of Cups และได้ Energy นะคะของไพ่ The Wheel of Fortune เขารู้สึกว่าโชคชะตาส่งคุณมา เขารู้สึกว่าโชคชะตาส่งคุณมาในความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณใช่คือคุณเป็นคนที่เขารักจริงๆ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือความรักของคุณมันเติมเต็มเขา เขาเชื่อว่าตัวตนของคุณกับเขาที่ได้มาเจอกันนี้ นี่ไม่ใช่พลังงานของความบังเอิญ แต่ว่านี่เป็นเรื่องราวของความรักและความรู้สึกอย่างแท้จริง เขารู้สึกคุณเข้ามาเปลี่ยนแปลงเขา และทำให้เขาจุดประกายความกล้ามากขึ้นกว่าเดิมค่ะ และจากพลังงานที่เกิดขึ้นนี้นะคะ แม่หมอมองว่าคุณเข้ามาเป็นตัวแปรอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวของเขานั้นกล้าที่จะเปิดใจให้กับใครมากขึ้น สำหรับเรื่องราวของการอยากมีคุณอยู่ในในอนาคต มองว่าเป็นไปได้แต่สิ่งนี้เขาต้องการระยะเวลาเพื่อสร้างความมั่นใจว่าเราทั้งสองนั้นจะสามารถอยู่ร่วมกันได้จริงๆ พลังงานนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของใครบางคนที่คุณอาจจะกำลังดีลอยู่กับพลังงานของชาว เอ่อ ราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ชาวราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้ด้วยค่ะ บางคนอาจจะเป็นความรักที่คุณสองคนนั้นอาจจะยังไม่ได้ใกล้ชิดกันมากนัก สังเกตจากพลังงานของสามไม้เท้าแล้วก็ได้ energy ของ The Wheel of Fortune เนาะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ใครบางคน อาจจะมีการคุยกันจากในโซเชียลมีเดียหรือว่าอาจจะเป็นการรู้จักกันจากเรื่องของงาน แต่ด้วยเรื่องของงานหน้าที่และภาระต่างๆทำให้ในตอนนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่ด้วยกันอย่างเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมาๆค่ะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาต้องการระยะเวลาเพื่อสร้างความมั่นใจในความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะอ่ะมาเจาะลึกลวงใจกันค่ะไพ่ใบนี้กระเด็นมาก่อนเลยเนาะไพ่อยากบอกอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะข้อความในใจลึกๆของเขาคือ positive way เขารู้สึกว่าคุณเข้ามาแล้วเป็นพลังงานบวกให้กับหัวใจของเขา ทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางที่เป็นพลังงานบวกค่ะไพ่อยากบอกอะไรอีกมาดูกันนะคะ I'm appreciate everything you do for me เขารู้สึกซาบซึ้งใจหลาย ๆ สิ่งที่คุณได้มอบให้กับเขาคนนี้นะคะ You are my favorite person คุณเป็นคนที่เขาชอบที่สุดคนคนหนึ่งในความรักและในหัวใจของเขาเลยนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ True Love คุณเป็นรักแท้ค่ะ เขารู้สึกว่าคุณเข้ามาเป็นรักแท้ คุณเข้ามาเป็นพลังใจ เป็นพลังงานที่ดี แล้วก็เขารู้สึกว่าเขารักคุณจริง ๆ นะ นี่คือพลังงานสำหรับในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าพลังงานนี้ที่แม่หมอพูดมาเป็นเรื่องของคุณ ตรงกับสถานการณ์ของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนาย มารับ energy และพลังงานดีๆนี้ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากเจาะลึกดวงส่วนตัวจังเลย ในตอนนี้เขามีความคิดอยากที่จะวางคุณเอาไว้ใน position ไหนของความสัมพันธ์ ให้คุณเป็นตัวจริงหรือยัง ให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตหรือยัง เรากับเขาจะเป็นอย่างไรในตอนต่อไป เส้นทางความสัมพันธ์นี้กำลังจะเกิดอะไรขึ้น เขาอยากบอกอะไรกับคุณ สามารถสอบถามรายละเอียดในการดูดวงเพิ่มเติมตามหน้าจอเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคิวแบบโทรจะมีคิวว่างในวันถัดไป จองล่วงหน้าได้เลยนะคะ หรือสำหรับใครที่อาจจะไม่สะดวกจองแบบโทร สามารถเลือกแบบพิมพ์เข้ามาได้ จะได้รับคำทำนายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ขออวยพรให้คุณได้เจอกับใครสักคนที่เข้ามาแล้วอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา และขออวยพรให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในเส้นทางที่ดีค่ะ